ลองคิดตามผมนะ ถ้าผมบอกคุณว่า ทุกปี มีบางอย่าง ค่อยๆ เอาเงินออกจากชีวิตคุณ คุณไม่เห็น คุณไม่รู้ และคุณโทษใครตรงๆ ไม่ได้ คุณจะเชื่อไหม คุณทำงาน คุณประหยัด คุณเก็บเงิน คุณทำทุกอย่างที่คนดีควรทำ แต่ทำไม ยิ่งเวลาผ่านไป เงินกลับไม่พอ ชีวิตกลับตึง อนาคตเหมือนถอยห่างออกไปเรื่อยๆ คนส่วนใหญ่คิดว่า นี่คือความล้มเหลวของตัวเอง คิดว่าตัวเองไม่เก่ง ไม่พยายามพอ เลือกผิด แต่ความจริงคือ มันไม่ใช่ความผิดคุณ สิ่งที่คุณเจอคือผลลัพธ์ของระบบ ระบบที่ชื่อว่า เงินเฟ้อ และเงินเฟ้อไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันถูกออกแบบมาแบบนี้ เงินคืออะไรจริงๆ ก่อนจะเข้าใจเงินเฟ้อ เราต้องรื้อความเข้าใจเรื่องเงินก่อน คนส่วนใหญ่ถูกสอนว่า เงินคือความมั่งคั่ง มีเงินมาก แปลว่ารวย แต่ในความเป็นจริง เงินไม่ใช่ความมั่งคั่ง เงินคือ หน่วยวัดมูลค่า ลองนึกภาพง่ายๆ ถ้าคุณมีไม้บรรทัด และวันหนึ่ง ไม้บรรทัดนั้นสั้นลง โต๊ะตัวเดิมจะดูยาวขึ้นทันที โต๊ะไม่ได้ใหญ่ขึ้น สิ่งที่เปลี่ยนคือหน่วยวัด เงินก็เหมือนกัน ถ้าวันนี้เงิน หนึ่งร้อย บาท ซื้อของได้น้อยกว่าเมื่อก่อน ไม่ใช่เพราะของแพงขึ้น แต่เพราะเงินมีค่าน้อยลง นี่คือหัวใจของเงินเฟ้อ เงินเฟ้อไม่ใช่ของแพง ระบบชอบทำให้คุณเข้าใจผิด เขาบอกว่าเงินเฟ้อคือ ของแพง น้ำมันขึ้น ค่าไฟขึ้น แต่ทั้งหมดนี้คือผลลัพธ์ ไม่ใช่สาเหตุ เงินเฟ้อจริงๆ คือการที่เงินถูกลดคุณค่า ถ้าคุณต้องใช้เงินมากขึ้นเพื่อซื้อของเท่าเดิม นั่นแปลว่าเงินของคุณอ่อนลง ไม่ใช่คุณใช้ไม่เก่ง เงินเฟ้อเกิดขึ้นได้ยังไง เงินเฟ้อไม่ได้เริ่มจากประชาชน มันเริ่มจากรัฐ รัฐทุกประเทศมีปัญหาเหมือนกัน คือใช้เงินมากกว่าที่มี เมื่อเงินไม่พอ รัฐมีทางเลือก สาม ทาง หนึ่ง ขึ้นภาษี สอง กู้เงิน สาม พิมพ์เงิน การขึ้นภาษีทำให้คนโกรธ การกู้เงินทำให้เป็นหนี้ แต่การพิมพ์เงินดูเหมือนไม่มีใครเจ็บทันที และนี่คือเหตุผลที่รัฐส่วนใหญ่เลือกพิมพ์เงิน เงินใหม่เข้าสู่ระบบ แต่ของทรัพยากร แรงงาน ไม่ได้เพิ่มตาม ผลคือเงินทุกบาทมีค่าน้อยลง เงินใหม่ไม่เข้าทุกคนพร้อมกัน นี่คือจุดที่สำคัญมาก เงินใหม่ไม่เคยเข้าทุกคนเท่ากัน มันไหลตามลำดับเสมอ รัฐไปธนาคาร ธนาคารไปตลาดทุน ตลาดทุนไปคนใกล้เงิน และสุดท้ายถึงคนธรรมดา คนที่ได้ใช้เงินก่อน ใช้ตอนที่ราคายังไม่ขึ้น แต่คนเงินเดือน คนออมเงิน เจอเงินเฟ้อตอนที่ราคาขึ้นไปแล้ว นี่คือการโอนความมั่งคั่งแบบเงียบ เงินเดือนขึ้น แต่ทำไมยังจน หลายคนบอกว่าเงินเดือนก็ขึ้น ใช่ แต่ขึ้นเร็วกว่าเงินเฟ้อไหม ถ้าเงินเดือนคุณขึ้น สามเปอร์เซ็นต์แต่ค่าครองชีพขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์คุณจนลง แม้ตัวเลขจะดูมากขึ้น เงินเฟ้อทำให้คุณต้องวิ่งเร็วขึ้นเพื่ออยู่ที่เดิม เงินเฟ้อคือภาษีที่มองไม่เห็น เงินเฟ้อคือภาษีรูปแบบหนึ่ง แต่เป็นภาษีที่ไม่ต้องประกาศ ไม่ต้องผ่านสภา ไม่ต้องมีใบเสร็จ มันเก็บจากเงินสด เงินออม รายได้คงที่ ใครถือเงินคือคนจ่าย ใครถือสินทรัพย์คือคนรอด กับดักที่ระบบสอนคุณ ระบบชอบบอกว่า ให้ขยัน ให้ประหยัด ให้เก็บเงิน แต่ระบบเดียวกันกำลังลดค่าของเงิน นี่ไม่ใช่ความบังเอิญ มันคือการออกแบบ คนที่ไม่เข้าใจเงินเฟ้อจะโทษตัวเอง แทนที่จะตั้งคำถามกับระบบ เงินเฟ้อไม่ใช่ความผิดพลาด หลายคนหวังว่าเงินเฟ้อจะจบ แต่ต้องเข้าใจอย่างหนึ่ง เงินเฟ้อไม่ใช่บั๊ก มันคือฟีเจอร์ ระบบนี้ทำงานได้ดี แค่ไม่ทำงานเพื่อคุณ บทเรียนสุดท้าย ถ้าคุณเข้าใจเงินเฟ้อ คุณจะเลิกถามว่า ฉันพลาดตรงไหน แล้วเริ่มถามว่า ฉันอยู่ฝั่งไหนของระบบ เงินไม่ได้ทำให้คุณจน แต่การไม่เข้าใจเงินต่างหาก ประโยคเดียวที่ควรคิดต่อ ระบบไม่ได้เกลียดคุณ มันแค่ไม่สนใจคุณ มันไม่ได้ออกแบบมาให้ทุกคนรวย แต่มันออกแบบมาให้ดำรงอยู่ต่อไป คำถามสุดท้ายคือ คุณจะใช้ชีวิตโดยไม่เข้าใจระบบนี้ หรือจะมองมันออก ก่อนที่มันจะรีดคุณไปทั้งชีวิต
นี่ไม่ใช่ตอนจบ แค่อีกชั้นของความจริง เจอกันตอนหน้า ถ้าคุณยังอยากรู้ต่อ